ต่อกันที่จังหวัดร้อยเอ็ดกันบ้างนะคุณผู้ชมใกล้แล้วนะพี่อูใกล้แล้วใกล้ที่เราจะต้องรวบรวมศาสตราของตัวเลขกันสักหน่อยอะค่ะอ่ะเราก็ต้องมาดูพิธีนี้กันหน่อยนะคุณผู้ชมจะพาคุณผู้ชมไปร่วมพิธีพระปิดตามหาเศรษฐีที่นี่เลยคุณผู้ชมที่จังห้วัดร้อยเอ็ดโอ้โหประชาชนชาวบ้านก็มารอกันอย่างคึกคักเพื่อที่จะมารอดูตัวเลขน้ำมนต์หรือเปล่าอ่ะอันนี้ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันนะคะที่วัดแห่งนี้เลยค่ะคุณผู้ชมที่เขามีการจัดงานพระปิดตามหาเศรษฐีนะคะประชาชนก็มาร่วมงานกันอย่างเนืองแน่นกันเลยนะคะที่วัดป่าสัตดารามตำบลท่าม่วงอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเขาได้มีการจัดพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลรุ่นพรหมมหาเศรษฐีเพื่อเป็นการจัดหารายได้นำไปบูรณะศาสนสถานและเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้เดินทางมากราบไหว้องค์พระธาตุพนมจำลองและอุโบสถทรงล้านช้างที่มีความสวยสดงดงามโดยได้รับความเมตตาจากพระครูสิริธรรมโกวิทเจ้าอาวาสวัดดอนเกลือเป็นประธานจุดเทียนชัยค่ะทีนี้คุณผู้ชมได้รับความเมตตาจากพระเกจิชื่อดังหลายองค์ในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะคะที่นั่งอธิษฐานจิตเพื่อความเป็นสิริมงคลและความเข้มขลังของวัตถุมงคลโดยมีพุทธศาสนิกชนและผู้มีจิตศรัทธามาร่วมงานในครั้งนี้นะพี่อู
อะไรอะไรจ๊ะ ทำไมอะจ๊ะ โอ
สองพัน คนเลยนะคะเย้อะมากเลยทั้งนี้หลังจากเสร็จพิธีก็ได้มีการแจกวัตถุมงคลให้แก่ผู้เข้าร่วมพิธีจำนวนสามร้อยคนและหลังจากเสร็จพิธีพุทธาภิเษกแล้วก็เป็นธรรมเนียม
โอ อืม
พุทธศาสนิกชนก็มาร่วมพิธีต่างไปส่องดูน้ำตาเทียน
เอาเออ
ในขันน้ำมนต์ไม่รู้ว่ามีภาพหรือเปล่า
มีหรือเปล่า
แต่เขาบอกว่าเป็นธรรมเนียม
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ่าก็ดูกันเองนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเป็นความเชื่อนอกระบบคุณผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณในการชมนะคะ
เออ เออ เอ๊ะเอ๊ะ
อ่ะตัวอะไรอ่ะอ่ะไม่รู้ล่ะอ่ะไปดูกันเองนะคะนอกจากนี้ค่ะหลวงปู่สมศิษย์รักขิตสีโลเจ้าอาวาสวัดป่าศักดารามท่านก็ได้บอกญาติโยมว่า
เอ๊ะ เอ๊ะ
เราอาตมาเก็บธนบัตรแบงค์ร้อยได้มีเลขเขียนติดแบงค์ด้วยนะอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมท่านเก็บได้อ่ะก็ดูกันไปใช้วิจารณญาณการชมกันไปซึ่งชาวบ้านเองนะคะก็บอกเดี๋ยวจะเป็นแนวทางในการรวบรวมตัวเลขต่อไปในงวดหน้านะคะก็นำมาฝากคุณผู้ชมกันในพิธีพุทธาภิเษกส่องน้ำตาเทียนขันน้ำมนต์ที่จังหวัดร้อยเอ็ด
อ
โอ้โหพุทธศาสนิกชนมาร่วมงานกันอย่างคึกคักเลยนะคะรับสิริมงคลไปนะคะ
ืม คึกคัก ส่งท้ายปลายเดือน
ใช่ค่ะ